ครับนี่กับเล่านี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
โอ้เห็ดไข่อีแม่คืองามแท้
ผู้สาวนั่งเล่นอยู่
เห็ดไข่ครับเห็ดไข่เห็ดละโงกเหลือง
เอาหยอกกันสิ
เบิ่งไกลๆ
ทงเท่าไหร่แม่
เดี๋ยวมันคือบ่
แม่ขายทงเท่าไหร่ครับทงละห้าสิบบ่ครับเนี่ย
จ้า
อ๋อเอาอีกกว่าน่าจะทง
เฮ็ดจ้านะไม้จ้า
เห็ดขมทงละห้าสิบบาท บรรยากาศระหว่างการเดินทางครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่เทิงเทือกเขาภูพานครับพาพี่น้องมาเลาะเบิงเห็ดข้างทงข้างทางไปซะนะเพิ่นเอาออกมาขายข้างทางครับเพิ่นเก็บได้เพิ่นก็เอามาขาย เดี๋ยวไปรอชมน้ำกันครับว่ามีเห็ดหยังเนี่ยช่วงนี้เห็ดออกหลายเด้อครับ บนเขาภูพานอ๋อหน่อไม้นะหน่อไม้ไร่บ่นี่หน่อไม้หน่อไม้ครับเห็ดปวกพี่เด้อู้อีดีเห็ดปวกจิกอ๋อเห็ดปวกหยังก็แม่นแบบนี้
อันนี้เห็ดปวก
เห็ดปวกจิก
โอ้บ่แม่น
เห็ดปวกจิก
เห็ดเพิงบ่ผิด
เห็ดเพิงแซ่บนี่
เขาขายทงยังไงครับเนี่ย
เห็นเพื่อนนั่น
ใส่ไข่อัน
เห็ดไข่
อันละห้าสิบซุ้มนี่อันอันตะหนีมานี่นั่นสองร้อย
โอ้ตัวนี้ห้าสิบ
จ้า
อันนี้เลยครับแม่
ตัวนี้สองร้อย
บักหลายให้ละซื้อ
สองร้อยบักหลาย
หลายกว่าหมู่เลย
แมนเห็ดหลาย
หลายอยู่
หาแล้วหลายเนาะ
สองร้อยครับทงละสองร้อยสองร้อย
หลายแต่ว่าได้แน่บ่ได้แน่กว่าก็ก็เอาขาไว้
ผลซ้อนครับเห็ดเป็นออกแล้วหลาย
บ่ได้ขาดขาแล้ว
แมน
ช่วงนี้มีทุกมื้อบ่ครับแม่
แซ่บนี่ผ้าอ้อมให้เปิงผ้า
เห็ดอหย่างก็เห็ดผึ้งพระอ้อม
แกงแล้วเที่ยงคนนั้นแกงดีแซ่บแมน
เนี่ยอันนี้เห็ดหยัง
นี่เห็ด
อยู่บ้านเห็ดข่อยยังบ่
อันนี้เท่าไหร่นี่
อันละสอง
เห็นหลายอยู่เขาบ่
อร่อยหมดเลย
แต่ว่านี่นี่ซุ้มนี่ห้าสิบ
อยู่กับเฮ็ดกันบ่ฮู้จักเฮ็ดกิน
สี่ทุ่มหนึ่งทุ่มละห้าสิบเห็ดไข่เนี่ย
นี่ก็นี่ก็ห้าสิบบ่นี่
แมนไข่
อันนี้เด้
นี่
คือกัน
อันนี้ห้าสิบมีสองห้องนี่จ้ะนี่
บ่แม่นอันนั้นก็ห้าสิบ
งามงามๆทงละสองร้อยเด้อพี่น้องครับผมทงใหญ่อยู่
เสียงรถก็คักขนาดนี่ล่ะปลาเห็ดเพิ่นก็หามาตั้งอีกพี่น้อง
แม่นซุ้มนี่หอม
อันนี้ก็อะไรอันตำไป
หมายถึงว่าสันเท้าตำแก้วนี่ซุ้มนี่สีหอมกว่านี่
นี่สิหอม
เห็ดงามงามเด้อพี่น้องพุ่นนะ
แกง
โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนครับ
ก็ได้น่ะ
อ่อนซ้อนเห็ด
เอาลอดสองห้องนั่นล่างเขาไม่สิได้หยัง
ถือว่าหลายแล้ว
โอ้ยถือว่าหลายแท้ถือว่าถือว่าซื้อที่แน่
ถือว่าหลายแล้ว
อ่อนซ้อนเห็ดปาดที่โชงามครับเด้อครับเห็ดละโงกทงละสองร้อยสองร้อยครับ
อุ้มใช้มอเตอร์ไซค์
เออนี่ล่ะมาส่งคน
แต่จังว่าผมเห็นแล้วแวะ
อยู่บนเทือกเขาภูพาน
เปล่าเบิร์ดโล
เพิ่นขายอยู่หิมทางหิมถนนอ๋ออ่อนซ้อนครับตัวนี้หน้องไม้อย่างนี้
ทำไมไล่อันละห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้หน้องไม้ไรเขาจะเอาไปต้มไปอย่างครับบ่ครับ
ต้มก็แซ่บแกงก็แซ่บ
หรือสิเอากล้วยให้กล้วยให้
นี่เพิ่นเอื้อนบ้านหยัง
ให้หวีใหญ่เลย
บ้านน้องคำ
จักบาทนี่แม่กล้วยนี่
น้อง
นี่ละสามสิบจ้ะ
สามสิบเอาให้ผมนะ
บ้านหนองผำอำเภอภูพานนี่บ่แม่
อันนี้อันนี้ ซื้อกล้วยแล้วครับผมเฮ็ดก็ซื้อเลาะมาน้ำทางแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมเสียผมเสียวเออ
ได้มี
ตัดมาอีแม่ตัดมา พี่ได้บัดนี้มาถามเห็ดเอากล้วยเนี่ย
เอามีว่าตัดนี่ได้ป่ะ
เอามาครับเอามา
ตัดเลย
หน่อไม้เพิ่นกอง
กองละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทหน่อไม้ไร่ด้วยครับ แต่ว่าช่วงนี้มันก็
สดๆได้น่ะ
พอได้กินอยู่นะ แต่ว่าเขาเจ้าว่าไปต้ม
ใส่ละกล้วยนะ
อืมต้มแซ่บด้วยครับ
ได้ถุงละบ่
หน่อไม้ไร่
ไปไรมองไร
เพิ่นซื้อเลาะย้ายมาเจ้าละนิดละหน่อยเฮ็ดบ่ทันเอาแม่
ซุปอันนี้แหละก็กินกับต้มน้ำใหม่
ใส่อันนี้วะเพิ่นหวีบักใหญ่เด้อครับสามสิบบาทเท่านั้นเด้อนะ อื้อได้ของหนักแล้ว
พอดีตัวเศร้าบาทซื้อเห็ดทงนี่
ใช่แม่
พอดีตัวเศร้าบาทซื้อเห็ดทงนี่เห็ดทงนี่เศร้า
โอ้ยห้าสิบพุ่นนี่ อันเศร้าบาทไว้สิแล่นต่ำกันได้ญาติกันเนี่ย เฮ็ดไข่ครับเฮ็ดไข่ทงละห้าสิบบาท
บ่ได้มีแต่เห็ดดอกมีของป่า ตามฤดู
ช่วงนี้เพิ่นก็จะขายอยู่เรื่อยๆบ่แม่ขายอยู่เรื่อยๆเด้อเนาะตอนตอนนี้เนาะ
ขายอยู่ประจำแล้วขายอยู่นี่ประจำย่ายเนี่ย
ตามฤดูกาลนี่
ตามฤดูกาลครับ เบิดหน้าเฮ็ดก็ขายเป็นหน่อไม้หน่อมีไปเนาะ
หน่อไม้หวกก็มี
หน่อไม้ไรคนบ่ได้ไร
หน่อไม้ไล่
เอาไปบอกกันเพราะยาวๆไปยังไปขอหน่อไม้ไล่
ต้มหวานขนาดนั้น
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไรครับเอาไปต้มไปจิ้มแจ่วเพิ่นมีทั้งหน่อไหวนำเด้อครับ
ตามฤดูกาลเนาะแม่เนาะยามนี้ยัง
เป็นสินค้าตามฤดูกาลแม่เราขายอยู่นี่ประจำเด้อพี่น้องครับ มีฮอดไหวไหวในถุงละร้อยถุงละหนึ่งร้อยบาทครับโอ้ฝนกำลังมา
บ้านหนองผำอำเภอภูพานจังหวัด
อ๋อตรงนี้จะเป็นบ้านหนองผำ
สกลนครไป
บ้านหนองผำอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครแต่ว่าเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นสกลนคร
แม่
สกลนครในกาฬสินธุ์
พวกยังยัง พวกจิก เฮ็ดพวกจิกก็สองร้อย
เขาภูพาน
คือเขาเฮ็ด
นี่ครับบรรยากาศ
สองร้อยแต่ว่า
ริมทางแบบนี้ได้อพี่น้องครับ เมื่อทางนี้เราจะเมื่อทางไอ้สกลนครออกไปทางบายพาสนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นไปทางกาฬสินธุ์ ขึ้นไปทางเทือกเขาภูพานครับ แล้วก็ไปกาฬสินธุ์
อ่ะโอเคครับมันมาได้เนี่ยเด้อ
มันหมานมันหมานปังๆครับ
สิพาไปเบิ่งบรรยากาศทั้งคนละ
เพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วเพิ่นสิมาหลายมัน
ใครยังมาซื้อกันมา
ปัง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 ครับแม่มันหมานครับ ครับ ไปพี่ทีมงานครับ มาบักหลาย ได้ผู้ละ หม่องละถุงสองถุงไปครับเพราะว่ามันหลายเจ้าแม่ เฮาก็ ซื้อซอยเพิ่นหม่องละนิดละหน่อยครับ มันหลายเจ้านะพี่น้องซ้ำเฮาสิลงสุดจากภูพานนี่ยังอีกหลายเจ้าเด้อครับ ตัวนี้ผมมาเอากล้วย
บ้านนี้ยังก่อน
บ้านน้องคำจำได้เลย
ผำแม่นบ่
แวะห้านเฮ็ดได้กล้วยเพิ่นขายสุอย่างครับ
บ่แม่นบ่นอนึงน่ะ
หึ
แถมนั่นอยู่ข้างกอพริกระวังเฮ็ดละโงกน้อยอยู่ข้างกอพริก
โอ้เพิ่นเก็บอยู่ป่าแถวนี้เนาะ
เออร้านมากันเพิ่นยังว่ามันออกนอน้อยๆอยู่ข้างกอพริกแล้วว่ะ
อืม
ไปเคลียร์เบิ่งดู
บ่น่ะเฮ็ดเผา
เออแม่นอีหลีน่ะเหลืองๆน่ะโอ้แม่นใบใบไม้
โอ้
ใบไม้แก่
สายตาสายตาผู้เฒ่า
เอาไปข้างในบ่
ใส่ละเห็ดข่อย เอาใส่ข่อยนั่นเห็ดอัน
เอาไปข้างใน
นี่ตอนมัน
เอาไปข้างนอก
พูดพูดตัวนี้เรื่องนี้พูด
เอาเห็ดอันเห็ดเถาข่อยเขาให้น้ำเนี่ย
เฮ็ดเขา
เห็ดเถา เออแล้วนะจะเอาเขาไปแล้วบางคัน ตัวนี้เป็นกล้วยกล้วยเอาไว้ข้างหลังรถ ไปทีมงานครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ขับรถมาอีกบ่ไกล จากจุดเมื่อกี้เนาะครับเนาะขับรถมาอีกบ่ไกลครับก็จะมีอีกห้านหนึงเพิ่นกำลังขายอยู่ ป๊าดหมองนี่แฮงงามครับเห็ดงามๆอู้เห็ดไข่เพิ่นคืองามแท้ เห็ดละโงกเหลือง ละโงกเหลืองเห็ดไข่
เฮ็ดไข่ลูก
ป๊าดนี่จุ่มๆเลยเจียงนี่
อู้เห็ด
ตุ่มๆตุ่ม
แม่เห็ดไข่จักบาทครับ ครับซ้ำมาโพดแท้คือ
ๆป๊าดพี่น้องครับบักอย่างงามเลยเห็ดไข่
ละโงกกับว่ากันนี่เดี๋ยวผู้ขายกับผู้นี่ล่ะเฮาแน่
โอ้ยตาฝาด
ฟิล์มกระจกรถโต
เขาตาฝาด
มันมืดมากแน่บ่ชัดนี่ก็เล่านี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
โอ้เห็ดไข่อีแม่คืองามแท้ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่เห็ดละโงกเหลือง
เบิ่งไกลๆ
ท่งเท่าไหร่แม่ แม่ขายท่งเท่าไหร่ครับ
บ่ตรงปก
สองร้อยจ้า
ท่งละสองร้อย ท่งละสองร้อยนี่ได้เห็ดผึ่งนี่
อันนั้นทงละร้อยจ้า
โอ้ทางนี้เห็น
เขาเจ้าเออเฮ็ดกอบ่แม่
เฮ็ดกอใหญ่จ้า
เฮ็ดกอแดงบ่เพิ่นเอิ้น
ราคาก็อยู่ประมาณนี้ได้อครับตัวนี้เห็ดผึ่งหยังนะ
อันนี้เป็นหยัง
ท่งละร้อย
อันนี้เพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยัง
เห็ดพึ่งจ้าเห็ดพึ่งเขา
เฮ็ดเขา
ผู้สาวขายผู้สาวขาย
เพิ่นแลดนี้ละ
ใหม่มาขาย
ทางนี้ร้อยหนึงครับ
ผู้บ่าวตอนนี้ ผู้บ่าวหลายเพิ่นก็หนีตัวเนาะ
เปิดประตูรถลงหึมลง
จอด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 
โอ้ยอยู่มากเป็นอย่าง
สาวขายเห็ด
แม่ค้าก็ตื่นก็ลบอยู่เนาะ
แม่ไอ้เขาเก็บเองเลยบ่ครับเก็บมาเองบ่
จ้าเก็บเอง
ท่งละร้อยเด้อครับเพิ่น
แม่นี่เท่าไหร่แม่
อันนี้สองสองร้อยจ้า
สองร้อย
ตัวเฮ็ดไข่คือตลอด
อืมเห็ดไข่เพิ่นดอกงามงาม
เป็นบ้านเดียวกันบ่นี่
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องสา
ไหน
บ้านยังกัน
บ้านขำเนี่ย
ท่งละสองร้อยครับพี่น้องครับทางนี้ทางนี้จะเป็นกระทงละหนึ่งร้อยบาท
คำหน้ากรุงโน่นสวรรค์บอก
โน่นสวรรค์บ่แม่นโน่นสวรรค์นี่ยังบ่เพิ่นเอิ้นสวน
นะเห็ดเพิ่นงามงาม
สวน
สวนสวรรค์
แม่เราเก็บมาเองขายเองครับขายอยู่ริมทางข้างทาง มาบ่ไก่เนาะครับน้องเดี๋ยวเบิ่งทีมงานว่าเพิ่นสิซื้อหยังแหน่ ซื้อย้ายมาหม่องละนิดละหน่อยครับ ช่วงนี้เห็ดมันออกรอบที่สองครับมันราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวนี้ท่งละร้อย
เพิ่นมาเป็น
ทั้งผลท่งละสองร้อยบาทครับ
เป็น
มีมาเรื่อยๆแล้วครับไอ้ระหว่างทางเส้นนี่แหละ เส้นภูพานนะครับภูพานสกลนครหรือว่าเส้นสกลนครกาฬสินธุ์เส้นเดียวนะครับนี่ขึ้นมาทางบนภูพานเนี่ย ก็จะขายอยู่ริมถนนแบบนี้เลยครับเฮาขับรถ ผ่าน มาเส้นนี้เฮาก็แนมซ้ายมือขวามือนะครับเพิ่นจะกางเต็นท์กางฮ่มเฮ็ดเป็นแคร่เป็นห่านว่างขายอยู่จังซี่ครับ เลาะมาเรื่อยๆครับเห็นมาหลายๆจุดก็ซื้อมาหม่องละ หม่องละท่งสองท่งนะครับมากับทีมงานซื้อผู้ละท่งสองท่ง เพราะว่าบางหม่องเฮ็ดมันก็ ราคามันก็จะแตกต่างกันไป
แวะลงมาเบิ่งนะคืออยากได้เห็ด
ขับรถผ่านมาเขาเห็นเพิ่นขายอยู่ก็ลงมาแวะลงมาเบิ่งครับ
ผ่านไปนี่เฮาสิเขาโค้งปิ้งงู
เข้าโค้งปิ้งงูโอ้โค้งปิ้งงูแถวนั้นมันจะเป็นจุดเช็คอินนำเด้อพี่น้องครับเป็นหนทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถคดเคี้ยวเนี่ยจังหน่อย ระหว่างทางครับสองข้างทางก็จะมี ก็จะมีหม่องหม่องขายเห็ดนะครับเป็นเห็ดเป็นเพิ่งเป็นอย่างมันบ่แม่นตลาดนะพี่น้องเพิ่นขายแบบตามริมทางริมถนนไปเลยนี่แหละคือจังซี่
เอาไปเลยจ้ะ
ภาษาเขาสิเป็น
เอาไปเบิ่งน้ำน้ำน้ำไหลอยู่ดอก
มีน้ำตกน้ำตกน้ำบ่แม่
มองพักรถได้บ่เนาะจอดมองพักรถ
เอาแม่นบ่
น้ำตกน้ำหอม
แม่น
โอ้ได้ยินแต่
อ๋อ
น้ำตก
บ่ได้ซอยได้
น้ำตกคำหอม ขอบคุณหลายๆเด้อแม่มันหมานครับ
ผู้สาวนั่นไป
สาวอายนี่
ผู้สาวอ่ะหุ่มมาหลายปานนี้เพิ่นก็สิแล่นหนีละเอาเจ้านี่บ่ได้อุดหนุนเพิ่นครับแต่ว่าก็ให้กำลังใจเขาก่อนมาโปรโมทให้เพิ่น
ไอ้สิว่าไอแตกขึ้นลงมา
ลงมาหลายหลายครับผู้เพิ่นขายเพิ่นก็จนแล่นหนีไปให้ผมขึ้นก่อนซะไปขึ้นก่อนบ่ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ไปเบิ่งน้ำกันว่าเราจะไปจุดใดเนี่ย
บอกว่ามันกดออกแล้วกดถ่าย
เขามาผ่านสามอันนั้นบ้านไปเด้อเด้อ
ผ่านมาสามบ้านจักบ้านบ้านหยังก่อนบ้านนี่
น้องน้องยังกับน้องกุ้งโอ้น้องยังวะ
น้องกุ้ง
ลืมเลยจากน้องยังบุ
หน้ากุ้งหน้ากุ้ง
เออหน้ากุ้ง
บ้านหน้ากุง
หน้ากุ้ง
ยังเป็นอำเภอภูพานคือเก่าครับเพราะว่าเขต
เป็นอำเภอเมืองแล้ว
หึ
เพิ่นว่าเป็นอำเภอเมืองแล้ว
คืออำเภอเมืองแล้วติ
แม่น
อำเภอเมืองหมดเนี่ย
แม่นบ้านนั้นทั้งหลังเอาสองบ้านน่ะบ้านนี้ยังก่อนสวนสวรรค์ครับอีหยังนั่นจังเป็นอำเภอภูพานเพิ่นว่า
โอ้
อันนี้เป็นเขาอำเภอเมืองแล้ว
นี่นี่นี่มองหนึงนี่
ใช่
นี่ดินี่ข้างหน้านั่นนั่นนั่น
ห่วย
แถวเพิ่นขายหลายแนวบ่แม่นบ่แถวนี้
เออแม่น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 ที่จุ่มผู้เดียว
เตียงลงไปเบิ่งเลยพี่น้อง
โพดโพครับมาขับรถมาอีกบ่ไกลครับ
เอาเงินกระสอบนึงก่อน
บ้าเอาเงินกระสอบหนึง
เก็บได้บ่ลูก
เฮ็ดเต็มอยู่ครับเอา
ขับรถลงไปอีกว่าไกลกับพ่อแล้ว
ขับรถมาอีกบ่ไกลเด้อครับก็มาพออีกจุดหนึงเพิ่นจะนั่งขายอยู่ใหญ่เลาะใหญ่ตามสายทาง
ไปจากนี้พี่น้องเอานั่งรถอีกว่าไกลเพิ่นก็สิย้ายย้ายอยู่ไล่ทางนะครับ
นี่ครับเพิ่นจะขายอยู่เลาะสายทางปูนบางหันเอาขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับขับมาประมาณกิโลหนึงครับ ประมาณเกือบเกือบกิโลไปพุ่นล่ะพุ่นเพิ่นนั่งอยู่ฟังทางพุ่นเพิ่นขายหลายแนวอยู่ครับหลายเฮ็ดอยู่เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนเดี๋ยวเราข้ามไปเบิ่งน้ำกันอ๋อทางนี้แห้งหลายทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ตัวทั้งนี้โอ้นี่เด้เห็ดขมนี่มีเห็ดขมเห็ดขม
เห็ดขมถุงละห้าสิบ
ถุงละห้าสิบบ่ครับเนี่ย
จ้า
อ๋อเอาอีกก็น่าจะทง
เห็ดจ้าหน่อไม้จ้า
เห็ดขมทงละห้าสิบบาท พวกนี้แหละครับไอ้
หอยก็มีจ้า
อันเฮ็ดละโงกต้องละสองร้อยค่ะ
เห็ดละโงกสองร้อยเป็นเห็ดละโงกเหลือง
กองกระดองสามร้อยจ้า
อืม
ปูหน้าบ่ครับตัวนี้เขาปูหยัง
จ้าปูนาจ้า
เอาปูก็มี
ปูหน้าหอยหน้าจ้า
ปูจังไดขึ้นมาอยู่เทิงภูบัดนี้
บักหอยก็มีบักหอยโลเท่าไหร่ครับนี่
ทั้งโพกับมีหน้าคือกัน
อ่อนซ้อนเห็ดอันนี้
โลละร้อย
โลละร้อยจ้า
ทงห้าสิบเบิดบ่ครับ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
ปูหน้าก็มีก็ เฮ็ดก็มี
ตัวใดก็ได้มั้งมันงามอยู่เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
จ้าหน่อไม้กล่องละห้าสิบจ้ะอีลอกกล่องไอ้กำละเก้า
เฮ็ดอีหลอกคำละเก้า
จ้า
ซื้อแต่เห็ดขม
นี่เลยครับ
ถ้าบ่ได้เห็ดขมแม่บ้านบ่ให้เข้าเรือน
เป็นตาหักแท้
จ้า
เห็ดหยังก็บ่เอาเพิ่นนะ
ดอกน้อยๆตุ๊ปุ๊ตุ๊ปิ๊ว่ะเฮ็ดละโงกแดง
จ้า มีแพมีผักแถมให้พร้อมจ้ะ
เห็ดละโงกก็มีแต่ดอกงามๆเด้อครับ
จ้า
ยังไงเฮ็ดขม
เห็ดขมอีก พ่อละบาดนี้เห็ดขมครับ
ได้เฮ็ดขมอีกแล้ว
เห็ดขมเห็ดขมงามเด้นี่ตัวนี้แห้งดอกงามผมซื้อเมื่อกี้มันเฒ่าแล้วตัวนี้มันยังน้อยอยู่บางทีเนี่ย
งามงาม
อ้ายดอกงามๆเลยเนี่ย เห็ดขมเห็ดละโงก กำลังออกหลายบ่ครับหรือว่าหลายๆเจ้าเฮามาร่วมกัน
หลายเจ้าร่วมกัน
หลายเจ้าจ้า
อ๋อเพิ่นเอามาหลายเจ้ามาร่วมกัน
มันมันเริ่มสิไหวแล้วแม่นบ่ครับช่วงนี้ได้จังได
มันออกเริ่มออกใหม่ค่ะป้าไหว้กับไหว้
อ๋อเพิ่นมาหลายเจ้าหลายคนเด้อครับ
แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นมัน
ป่าออก
อืมครับ
หลายแฮงเลยบ่ครับ ขนาดว่ามันสิไหวด้วยนี่ยังบักหลายนี่
อืมสิไหวแล้ว
ขนาดสิไหวด้วยนี่
เพิ่นหลายเจ้ามาร่วมกันนะนะ
ถ้า ถ้ามันออกลายอีหลีเขาจะตั้งเป็นโลเป็นโลเรียงไว้
อ๋อช่วงไหนครับมันออกหลายหรือว่ามันมันเลยมาแล้ว
มัน
เขาแตกกอคนละ
ช่วงบางหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เขาแตกกอที่ออกลายงวดสุดท้ายแล้วกับปีหน้าคุณบัตร
ครับ
ออกมาหลายงวดแล้วนี่
ตัวนี้ อืมมันออกหลาย โอ้พวกผมฮอแต่มาเนาะฮอแต่ได้ ได้ยินข่าวว่าทางนี้มันเฮ็ดออกนะครับ
มีโต๊ะมีแห้งหลายเพียเฮ้เฮ้
ทางพี่ก็มี อ๋อทางพี่ก็มี
แสดงว่าช่วงเดือนว่าหันนี่สิหลายเนาะครับเนาะช่วงเดือนว่า
หลายหลาย
ออนซ่อนเห็ดเพิ่นแม่นหลายหลายเด้อครับ ทางนี้เพิ่นขายทงเท่าใดบุนี่
คือกันค่ะซ้ำกัน
งาน
คือกัน
เก็บมาแตะป่านี่บ่ครับมันต้นหนาวนี่บ่
จ้าป้านี่ก็ออก
โอ้หลายเด้อครับเด้อบ่แม่นว่ามันเบิดเด้
โพดโพครับเห็ดละโงกบนเทือกเขาภูพานครับเพิ่นขายอยู่หิมหิมทางเลย
ขนาดว่ามันไหวแล้วมันยังหลายอยู่เด้ นี่แหละครับแล่นผ่านมาตลาด
ขายอยู่เส้นในสกลนครกาฬสินธุ์เนาะ
ขายเห็ดริมทาง กาฬสินธุ์นี่แหละครับผมนะ
หลายหลายครับพุ่นนะ
สกลนครเนาะ
อ๋อพุ่น
เห็ดละโงก
บ่าวต้นกล้าซื้อหน่อไม้ไร่
เจ้าเขาไม่ที่เป็นเจ้าเป็น
ผมได้ไอ้เห็ดขมครับผมแม่บ้านเพิ่นมักอ๋อเพิ่นเป็นเจ้าเป็นเจ้าเป็นเจ้าอยู่
ผู้ใดเป็นเจ้า
เฮ็ดผม อันนี้ของยายจ้ะ
มีหลายอย่างเลยครับทางนี้มีฮอดปูนา อ๋อปูนาเพิ่นคือตัวใหญ่แท้ ขามันไล่ๆไหม
ลูกหลาน
มีปูนามีหอยครับหอยนาปูนาทั้งนี้
หลาน ลูกกับหลาน
เพิ่นกล่องเท่าใดก็ครับหน่อไม้
ก็ห้าสิบ
อ๋อห้าสิบ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ทำไมไล่กันละก็
อ๋อ
ข้างทางแถว
ไอ้หลังจากเฮาเบิดเห็ดนี่มันจะเป็นหน่อไม้บ่ครับ
แม่นจ้ะ
แม่น
แล้วเฮาก็จะขายอยู่ริมทางนั่นนี่
แม่นจ้ะ
อ๋อ เบิดหน้าเห็ดก็จะเป็นเริ่มเป็นหน่อไม้ไร่เนาะครับเนาะ มันมีแต่หน่อไม้ไร่บ่ครับทางภูพานเฮา
อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไร่หน่อไม้บงค่ะ
อ๋อ มันจะมีแบบ ต่อไปนี้ก็จะเป็นหน่อไม้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
หน่อไม้เด้อครับจะออกช่วงนี้บัดนี้ หลังจากเห็ดไหว้ไปก็จะเป็นหน่อไม้ เพิ่นขายอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ
ขายอยู่ตลอด
อ๋อขายอยู่ตลอดเด้อครับ
เกือบปี
ตามฤดูกาลเนาะ
แม่
เพิ่นขายของตามฤดูกาลนะครับแบบว่าขายไปเรื่อยๆมีตลอดเด้อไอ้เก่ง เพิ่นย่องมาทางพุ่น ใส่เราผู้ใดซื้อหน่อไม้ไว้มาเอาเด้อ บักแง้วหวานครับ
บักแก้วหวาน
ภูพานสกล
ซิมฟรีแม่นบ่
เด้อยามฝนหน้าฝนผู้ใดอยากกินเห็ดมาโหลดครับ
ชิมได้จ้าแม่
ชิมได้จ้าเห็ดก็ชิมได้
เห็ดก็ซิมได้หน่อไม้ก็ซิมได้
ใกล้ๆแล้วลูกบานก็ได้ก็ชิมก็ได้เห็ด
หน่อไม้ก็ซิมได้เอา
เห็ดดิบกินบ่ได้
ตัวนี้แม่นบ้านหยังก็ครับบัดนี้
มาลาดกระเชื่อเด้
ลาดกระเชื่อล่ะ โอ้ลงมาฮอดลาดกระเชื่อ
พอได้ก็
บ้านลาดกระเชื่อครับ
ซื้อน้ำไม้
แม่หน่อไม้ค่ะ
น้ำไม้ป่าภูพาน
หน่อไม้ป่าบนเทือกเขาภูพานครับ
ผู้ใดบ่มีเงินซื้อข้าว
บ้านลาดกระเชอครับพี่น้องครับอยู่บนเทือกเขาภูพานเพิ่นจะมีทั้งหน่อไม้สด
กระปูอีหยังนี่
มีหน่อไม้สดมีเห็ดละโงก เหลืองหลายๆอย่างครับเห็ดผึ่งขมก็มีเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวครับ สินค้าตามฤดูกาลเพิ่นขายอยู่เบิดปี ขายตามฤดูกาลครับ เอาลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆลูกค้าเพิ่นกำลังมาเรื่อยๆครับ เพิ่นนะ อ่อนซ่อนครับอุดหนุนไปหม่องละนิดละหน่อย
ไปหาหน่อไม้แต่ว่าได้เห็ดมานำ
มามุมนี้แม่ค้าเพิ่นเว้าม่วนๆเนาะ
แม่น
บางเทื่อไปหาปลาก็ได้เฮ็ด
นี่ละอาหารธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะ
สุดยอดอาหารธรรมชาติบ้านเฮามันหมานมันหมานคือกันเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ค้าท่านนี้เว้าม่วนม่วน <laughs> เอานี่ล่ะพี่น้องครับบรรยากาศ นี่เพิ่นขายอยู่ริมถนนแบบนี้เลยนะครับ บนเส้นภูพานนี่แหละครับ เพิ่นจะขายอยู่สองฝั่งทางพี่น้องก็แนมหาเอา งวกงวกขั้นหัน เลาะชมบรรยากาศได้ครับ เห็ดป่าเพิ่นหลายหลายดอกครับ มีบ่าวต้นกล้าเรารอไอ้ถ่ายรูปอยู่ครับ
ไปแล้วเอาซื้อข้าว
ขายเพิ่นขายจนค่ำเลยครับฮอดค่ำพุ่น
หาอาชีพหาเฮ็ดนี่เราขายค่ะ
หาเห็ด
หาสิเออหาเห็ดหาหน่อไม้นี่แหละ
เนี่ยคือผมเลย
ค่ะหาหน่อไม้อาชีพหาหน่อไม้หาเห็ด
ผมก็หาเงินซื้อเขาคือกัน
กระทั่งกระพริบมดยามเห็ดแล้วก็รับจ้างเกี่ยวข้าว
เห็ดหน้าบ่เป็น
รับจ้างกดมันรับจ้างเกี่ยวข้าวเลยเบิด
บรรยากาศเพิ่นขายเห็ดป่าริมทางครับพี่น้องครับบ้านลาดกระเชือ
รับจ้างตัดอ้อยแหละ
อำเภอเมืองสกลนครครับเห็ดป่าจากข้างทางตลาดข้างทาง
นี่โมเมนต์เฮ็ดเจ้าเดียวเลยค่ะ
อืมเพิ่นหลายๆเจ้าเนาะ พุ่นลูกค้าเพิ่นกำลังสิลงมาเรื่อย
ดี กับลูกค้า
ๆแม่นอัธยาศัยดีเนี่ยนี่เพิ่นขายเบิดแป๊บเดียว
ขายเพราะได้เงินซื้อเขาแล้ว
อันนี้เป็นบ้านยังก่อน
มาลาดกระเชื่อล่ะครับ
ลาดกระเชือครับ
ลาดกระเชื่อแม่ค้าเว้าม่วนครับ
มีหน้าแต่ว่ามีอาหารป่า
พิกัดเด้อครับบ้านลาดกระเชอ แต่กับพี่น้องกับผู้ใดขึ้นมาก็เลาะซองเลาะหาเอาครับมันอยู่ตามไหลทางเลย งานบางแง่วก็หวานหวานพัน
เนี่ย
เฮ้อ
ลิ้นจี่ป่า
แม่ค้าทั้งเว้ามวนทั้งอันนี้ตัวนี้
ลิ้นจี่ป่า
ทั้งเว้ามวนทั้งใจดีโอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับปัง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 มันหมานเด้อแม่ค้า อ่าเบิ่งเพิ่นให้ของฝากพร้อมครับ บ้านราชกระเชอเด้อครับเป็น
เฮ้ยบางแง่วบางแง่วบอก
ลิ้นจี่อีสาน
หาเห็ดส่วนตัวเรามาบ่ต้องไปหาในป่าหา
หาเห็ดแล้ววะ
โอ้ยครับแม่ค้าใจดี
ข้าง
หาเห็ดข้างทาง
ขนาดท่านนี้ แม่ค้าเว้านัวหัวม่วนเด้อครับไป ผู้ใดผ่านไปผ่านมาถ้าจะมาหาเห็ดนะครับก็ แวะขึ้นมาได้ครับพิกัดนี่แหละบ้านลาดกระเชอครับตรงนี้เป็นเส้น สกลนครภูพานหรือว่าเส้นสกลนครกาฬสินธุ์ครับ ในแนวแกงง่วงมาพร้อมเนี่ย
เนี่ยแกงง่วง
เพิ่นแถมเด้นี่
เออ ต่าง
เห็นบ่
ใช่ก่อน
เพิ่นแถมไอ้นี่มานำครับ
ยังต้นคุ้งใหญ่
ลิ้นจี่อีสาน
ลิ้นจี่อีสานข้างแงว
เป็นจังได
ทั้งเว้าม่วนทั้งใจดีครับแม่ค้าทั้งนี้
แถมบางแก้วอีกใส่ซิมดูหวาน
ถ้าแบบนี้แวะอยู่เบิดปีเอา ให้เกียงซิมก่อนโม
แถมบางแก้วพร้อมเนาะ
เพราะว่าเราก็เว้าม่วนอยู่แม่ค้าท่านนี้เนาะแม่ค้าเว้าดีครับ
เว้าดีเว้าดี
แซ่บอยู่บ่
เอาปลาเตรียมเอาบ่ ไปซิมเบิ่ง
เป็นจังได
มันบ่สมมันไดเด้
บ่สมบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่
ซื้อที่ล่ะ
อย่าแนมหลายผมน่ะมันบ่แม่นผมขี้ไง โอ้ มันเลยเป็นที่ขาว
ไปเดี๋ยวเดินทางต่อครับ เดินทางต่อ บรรยากาศระหว่างเดินทางครับขับรถมาอยู่บ่ไกลครับพี่น้องครับ อยู่เส้นสกลนครในภูพานหรือว่าสกลนครกาฬสินธุ์เนี่ยเพิ่นมีเห็ดขาย ยายอยู่เลาะ ข้างถนนนะครับช่วงนี้บรรยากาศตอนนี้เห็ดก็มีอยู่เรื่อยๆครับ ไป ขับมาอีกบ่ไกลก็เห็นอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวทีมงานเพิ่นกำลังลงไปถาม เดี๋ยวไปชมน้ำกันครับโอ้รถตะวันรถแล่นเร็วๆเด้อครับทางนี้ อ๋อไม่อีหยังไรเก่งนี่ อ๋อมีแต่ดอกใหญ่ๆเถอะ แม่อีหยังนี่
ซ่อนหลายครับ เออนั่นอีหยังเกาะ
เป็นยังไง
ขิงกระต่ายจ้ะ
ดอกดอกขิงปลาบ่ครับเพิ่นเอิ้นว่าหยัง
โอ้ดอกขิง กินกับแกงหน่อไม้
แม่จ้ะ
จักบาทเนี่ยครับ
สิบบาทจ้ะ
สิบบาท
กินเป็นอยู่บ่
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ทิ้งบ่เลย
ลวกบ่ครับเฮ้ย
มักมัก
เอาไปแก้
บอกกินดิบ
เอาไปแก้ท้อง
หอม
เลย
ก่อนนะ
เอาแม่
เอาไม่เอาแม่ปลา
กินแบบนั้นเลยจ้ะ
กินสดเลยนี่บ่ครับกับแจ่วกับป่น
กินกับไอ้แกงหน่อไม้
สิบบาทจ้ะ
มันเป็นขิงปลาบ่ครับ
อ๋อทางนี้เป็นเห็ดละโงก
เราเคยกินอยู่
ธรรมชาติ
บ่เคยนะลอง
ลองชิมเบิ้ง
เห็ดเพิ่นขายท่งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
บ่
ขิงป่า
ใช่
ขิงป่ากินกับแกงหน่อไม้
ละโงกเหลืองละโงกเหลืองละโงกขาวท่งเท่าไหร่แม่เห็ดเฮา
ฮะ
ท่งจักบาทครับ
สองร้อยจ้ะ
ถุงละสองร้อยบาท
คือแต่ว่าหอมดีดี
เอาไหม
จ้า
กินดิบแล้วก็กินสดเลยนะ
ตัวนี้มันเป็นของป่าเลยบ่แม่หรือเฮาปลูก
ล้านเปอร์เซ็นต์
ของป่าเลย
ของป่าล้าน
ของป่า
โอ้แบบเขาไปหาเห็ดแล้วเขากับพ่อเขาเก่ามา
เปอร์เซ็นต์
แมนแมน
นั่คือยังพักกีหลองอยู่เนาะแม่
แมนจ้ะ
โอ้
อันนี้ของธรรมชาติเลยจ้ะ
เออเราขายอยู่ผู้เดียวเลยช่วงว่าคันนี่หลายกว่านี้บ่ครับเห็ด
ของธรรมชาติ
แมน มันหักก็ออกสองมือนี่แหละอันนี้
ผมเอาอันนี้ก่อนนะเนี่ย
เออเอาไปกินกับ
บ่ว่าเมียเรามักกินกับแกงหน่อไม้นะ
กินกับแกงหน่อไม้
เออลองที่เฮาก็บ่เคยกินเนาะมันหอมดี
แม่น มันหอมดิ
ข่อยมากินแกงหน่อไม้
ลองเบิ้ง
แม่น
จะมาลองเอาไปกินเบิ่ง
ลองเบิ้งกับปนกับแจวกับ
ผมเอาอันนี้ดอก
โอ้แสดงว่า
แซ่บ
สอง
ช่วงเดือนมันคันนี่หลายกว่านี้บ่แม่เห็ด
แมนค่ะ
มัดละสิบเนาะแม่เนาะ
เห็ดออก
แมน
อ๋อผมเอาน้ำ
มันว่ายเหรอเบอ
นี่นี่มันไหวแล้วบ่นี่
แมน
ว่าขนาดไหวยังมีแตะดอกน้อยหนึง
ได้ดอกอันนี้ได้พี่น้องครับดอกขิง
ถ้าบ่ไหวสิมดแดงเต็มนี่ผมบ่เนาะ
ขิงป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์บนเทือกเขาภูพาน
พอมันหลายอีหลีกับบ่ได้ขาย
ดอกขิงป่า
มัดละสิบบาท
มันขับมันหลายดีมันก็หลายคือว่าผู้ใดก็
แมน
หอมเป็นสมุนไพรเนาะป่าเนาะ
ไปหาได้เนาะครับเนาะ
แม่น
กล่องละห้าสิบบาทยังบ่ได้ขาย
สมุนไพรขับลมบำรุงเลือด
เฮ็ดปัวคือกันเอามาเทลูกค้าเลือกเลยยังบ่ได้ขาย
ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ไหวแล้ว
มันว่า
เห็ดปวกมันช่วงใดครับช่วงเดือน
ไหวแล้วเหลือประมาณนี้ครับ
สองสองอาทิตย์ที่แล้ว ออกหลายอีหลีอาหลายแบบปีนแผ่นดินเลยไปไปกะหาบมาก
ได้ดอกขิง เนี่ย
ยังอยู่บ้านยังเนี่ยตอนนี้
กากระเชิดจ้ะ
ยังอยู่ลาดกระเชยคือเก่า
ลากกระเชออยู่เนาะ
ลางเทื่อนี่เพิ่นขึ้นอำเภอเมืองเลยเนาะครับเนาะ
อำเภอเมือง
แม่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูพาน
เขาก็หาอยู่นี่เลยสิครับ
อืม
ข้างหลังนี่แหละจ้ะ
หาอยู่ในป่าข้างหลังออกมาขายข้างหน้า
อ๋อเห็ดปวกหลายแบบ หลายคักหลายแหน่แล้วว่าย่าง
แม่
หน้าทางครับ
เป็นเหยียบเลยครับบ่ระวัง บัดตอนนี้เบิดแล้ว
โอ้ เอาพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศเลาะไหลทางเลาะสายทาง มันหมานเด้อครับแม่มันหมานครับ
อุทยานแห่งชาติเขาภูพาน
โอ้ยพุ่นเพิ่นแอบถ่ายเมื่อถ่าย <laughs> บ่ให้เงิน <laughs> เพิ่นถ่ายเฮาอยู่ในรถเพิ่นว่าต้นกล้าบ่ลงน้ำโมครับ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บของก่อน จักแม่นซื้อหยังแหน่บัดนี้ กระเจาะกระแจครับหม่องละห้าละสิบ อ่ะได้กล้วยได้ขิงได้หยังแล้วเนี่ย ไปเดินทางต่อครับเดี๋ยวเฮาไปชมบรรยากาศนำกันอีกว่าจะมีหยังแหน่อยู่เลาะสายทางนะ
ไปหาเห็ดบ่